อ่าสวัสดีครับอ่า ขั้นตอนแรกนะครับ อันนี้ แนวทาง เลขดราก้อนบอลนะครับ ขั้นตอนแรกเราก็ เอาเลขหนึ่ง ถึงเลขสิบใส่ลงไปนะครับแล้วเลขศูนย์นั่นเอง มีหนึ่งกับศูนย์นะครับ ที่เป็นงวดแรกนะครับเป็นแนวทางขั้นตอนแรกเราก็ใส่เข้าไปก่อน แล้วก็คน ทำการคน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  คนคนเสร็จปุ๊บแล้วก็เอามาใส่กล่องนะครับใส่กล่องอันนี้ เราไม่รู้เลขอะไรนะครับ ใส่เข้าไปใส่เข้าไป ใส่เข้าไป แล้วก็ปิดฝานะครับ ปิดฝา ขั้นตอนต่อไปนะครับนี่ก็คือเหรียญนะครับ เหรียญหนึ่งร้อยบาท แต่อันนี้ไม่ใช่เหรียญหนึ่งร้อยบาทอันนี้ หนึ่งร้อย เหรียญหนึ่งร้อย เหรียญหนึ่งร้อยกระต่ายนะครับอ่าเราก็ใส่เข้าไป อ้าว จิบหายละ เดี๋ยวเดี๋ยวกินเหรียญซะละ อ่าใส่ลงไปโอเคทุกคนจะไม่ออก อืมแล้วเราเข้าหนึ่งเหรียญ ต่อไปลูกที่สองนะครับลูกที่สอง อืมลูกสองลงไป ต่อไปลูกที่สามลูกที่สาม อ่าลูกสามมาละลูกสามมาละอ่าลูกสุดท้ายลูกที่สี่ เอาแค่สี่ลูกพอนะครับแล้วเรามาดูว่า ได้แนวทางเลขอะไรนะครับ อืมลงเรียบร้อยโอเคต่อไป ขั้นต่อไปแกะลูกนะครับว่ามีเลขอะไรลงบ้างนะครับเอาละครับนี่คือเลขที่จับได้นะครับมีเลขแปด มีเลขสิบ หรือเลขหนึ่งกับศูนย์นะครับแล้วก็เลขเก้า ส่วนเลขดราก้อนบอลนี่ ลูกดราก้อนบอลนี่เลขอะไรดูดิ อืมมันจะเป็นเลข เลขเจ็ดนะเนี่ย หนึ่งสองสามสี่ห้าหก ดูดิ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเอาเลขหกครับไม่ใช่เลขเจ็ด นี่คือเลขหกนั่นเอง โอเค ถ้าเป็นเลขเบิ้ลก็ เลข หกหก แปดแปด หนึ่งหนึ่ง ศูนย์ศูนย์แล้วก็เก้าเก้านะครับ ถ้าเป็นเลขเบิ้ล นี่คือเลขที่ได้มานะครับ ของงวดวันที่สิบหกกันยายนปีสองห้า หกแปดนะครับ เป็นแนวทางนะครับโอเคครับขอให้โชคดีนะครับมีหมดอีกตัว